เขาเป็นนักต้มตุ๋นที่ดีมาก
นี่ค่ะเอาที่รูเมทเราได้เลย
อร่อยว่ะ อร่อยว่ะ หนูเอาก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งเอาน่องหนึ่งเอาน่องอย่างเดียวพอนะพ่อค้า
พนักงานทุกท่านกินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ามากินก๋วยเตี๋ยวมาสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันแล้วจ้า
พนักงานเราเยอะมากเลยนะ
แล้วจะลองได้ยินไหม
พนักงานเรามีประมาณ
พนักงานแล้วจะลอง
8-90 คน
มากินก๋วยเตี๋ยวไก่
นู่นน่ะกำลังเดินออกมาแล้ว พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อมเลี้ยงลูกค้าด้วย
มา อะไรนะ
เลี้ยงลูกค้าด้วยกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมจ๊ะได้
ลูกค้าด้วยเหรอ
เลี้ยงลูกค้าด้วยเลี้ยงเด็กปั๊มด้วย
เด็กปั๊มเอาโห
นี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไง
ไหนคนเดียว
กินก๋วยเตี๋ยวไก่นะไม่ต้องจ่ายตังค์วันนี้เลี้ยงไปบอกเพื่อนมาด้วยนะกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะเพื่อนบ้านกันวันนี้พ่อค้าเปิดร้านวันแรกก็เลยอุดหนุน
ไม่ได้สิ
พ่อค้าแบบว่าอุตส่าห์ทำร้านทำอะไรมาแบบเยอะมากเราก็
ค่ะ พนักงานทุกท่านกินก๋วยเตี๋ยว
อุดหนุน เอาพอแล้วหนูเอาน้องอย่างเดียวกินไม่หมดใช่อันเดียวหนูกินไม่หมด พอแล้วพี่หนูกินไม่หมดกินไม่หมด นี่ แล้วก็สามารถเติมเลือดเติมอะไรได้แบบไม่อั้นเลย คุณแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะจ๊ะพี่ขอเติมเครื่องหน่อยได้ไหม นี่ลูกค้านี่ อยากใส่เลือดอยากใส่อะไรคือใส่ได้เลยนะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ แต่หนูกลัวจะกินไม่หมดนะหนูใส่ผักก็แล้วกัน อยากกินอะไรก็ใส่ไป ใส่เกี๊ยวได้ด้วย น่ากินมาก พี่อ้อมกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมล่ะดูดิ
โอ้ยเรากินไป3 ชามแล้วแม่วันนี้
มีโต๊ะให้นั่งเรียบร้อยแล้วนี่
แล้วก็มานั่งเลยมานั่งตรงนี้เลย
นี่ ใช่ไปประกาศเรียกลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยพี่อ้อมไป
ลูกค้าจ๋ามากินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าร้อยร้อยเลยจ้าร้อยร้อยเลยร้อยเลยจ้า
บอกว่ามาเอาคูปองที่พี่แจ้ผัวหนูอย่างนี้
อุ๊ยตัวหนูรวยเหรอเนี่ย
ทำไมนะแฟนเองเลี้ยงเหรอ
รวยเมท
อะไรนะวันนี้แฟนอ้อมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไก่แฟนอ้อมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้แฟนอ้อมรวย
เดี๋ยวรูเมทหนูจ่ายให้ นี่ค่ะเอาที่รูเมทเราได้เลย
อร่อยว่ะ อร่อยว่ะได้เยอะว่ะ
เอาจ่ายเขาให้เขาไปลูก พ่อกินก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ
ว้าว อร่อยมาก กินข้อกินอะไรก็คือเติมได้นะอันนี้คืออร่อยเลยอ่ะ
อ่ะ
คือก๋วยเตี๋ยวไก่เขาอร่อยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่
พี่อ้อมเอาตังค์จ่ายให้พ่อค้าหน่อยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยบอกพี่เจเอาให้ลูกค้า5 ใบเอาให้พ่อค้า5 ใบพี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์พี่ลืม
พี่แจ้จ่ายให้พี่ตุ๊กด้วย5 ใบอ่ะคุณพี่มาเอาคูปองจ่ายพ่อค้าก่อนเอาให้ลูกค้าก่อน
ไปเอาน่องเพิ่มไม่น่องดีอ่ะไปเอาน่องเพิ่ม
คุณพี่รับคูปองที่รูเมทหนูก่อน
มาเร็ว อ้อม
ตามมาอีกนะ อะไรจ๊ะ
ขอเพิ่มน่องหน่อย
นี่เขามีข้อมีเลือดให้นะคะบุฟเฟ่
เอาน่อง
เอาน้องไง
เอาปีกได้ไหมล่ะ
เอาได้จ้า
พ่อค้าหนู พ่อค้าเอาปีกให้หนูอันนึงได้ไหม อร่อยอ่ะพ่อค้าไก่อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยไก่อร่อยจริงเฮ้ยอันนี้แบบนุ่มอย่างนี้เลยเหรอ ไม่อิ่มเติมได้ อ้อมแบบว่าตอนแรกพี่คิดว่ามันไม่นุ่มไง
นุ่ม ละลายในปาก ความไก่ตุ๋น
อร่อยมาก
ความตุ๋น
เขาเป็นนักต้มตุ๋นที่ดีมาก
ใครคะใครยังไม่ได้คูปองคะมารับคูปองทางนี้ได้นะคะ
อร่อยอ่ะ
ไอ้คูปองลูกเมย์ลูกเมย์แจกคูปองหน่อยโอ้
มาได้นะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นขายทุกวัน
ย
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบุฟเฟ่
เรียกลูกเมย์ไม่หันด้วยอ่ะ
ฟรีข้อฟรีเส้นฟรีอะไรแบบใส่ได้ไม่อั้นเลยอ่ะ
ใช่ต่อคิวเลย
อร่อยมาก
เรื่องพี่เขาหน่อย อยู่สุดท้าย